ก็สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม ก็คลิปนี้นะผมก็จะทำการรีวิวสามดาบนะครับผมแล้วก็บอกจุดซื้อดาบนั่นเองนะครับผม โอเคครับผมก็อย่างแรกเลยนะเป็นการไปซื้อดาบนะครับผมก็ให้เรากดเปิดเข็มทิศมานะแล้วก็กดไปที่เชลเท้านะครับผมก็เดี๋ยวผมก็จะทำการเออขึ้นเอาไว้ให้นะว่าตรงไหนคือเชลเท้านะครับผมโอเคครับผมก็พอเรามาถึงเชลทาวเนี่ยก็ให้เราเนี่ยมาหาตรงจุดที่มีมอนนะครับผมแล้วเราก็จะเจอกับโซโลนะแล้วก็กดคุยกับมันไปนะครับผมแล้วก็กดซื้อดาบนะก็ผมได้ทำการซื้อมาแล้วแหละราคาก็อยู่ที่ประมาณห้าล้านเบลีนะครับผมโอเคครับผมก็ถัดไปนะผมก็จะทำการรีวิวสามดาบให้ดูนะครับผมก็มาดูที่ skill แรกกันเลยนะครับผมก็จะเป็น skill Q นะครับผมก็จะเป็นการปล่อยคลื่นดาบออกไปนะก็จะเป็นแบบประมาณนี้เลยนะครับผมอ่าเป็นคลื่นเขียวๆคล้ายๆกับดาบโยรุนะครับผม skill ถัดมานะผมเป็นตัว R นะมันก็จะเป็นการมีแบบฟันรอบๆตัวนะผมหมุนสามร้อยสิบองศานะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะเนี่ยผมมันจะหมุนสามร้อยสิบองศานะครับผมโอเคไปดู skill ถัดไปกันเลยละกันนะครับผมโอเคครับผมก็ skill ถัดมาเนี่ยก็จะเป็น skill ที่เท่ที่สุดสำหรับสามดาบอันนี้แล้วนะครับผมก็เป็นตัว F นะครับผมก็จะเป็นแบบมีมังกรออกมานะเรากดเล็งไปตรงไหนนะครับผมมังกรก็จะพุ่งไปทางนั้นเลยนะครับผมโอเคฟึบนี่ครับผมเห็นไหมโคตรเฟี้ยวเลยนะครับผมเป็นอะไรที่โคตรเท่มากเลยนะครับผมอ่านี่ครับผมโอ้โหเฟี้ยวมากนะครับผมคือแบบมันเท่เกินคำบรรยายครับผมโอเคครับผมก็คลิปนี้ไว้เจอกันใหม่นะเฮ้ยอะไรเนี่ยผมพูดอะไรของผมวะก็คลิปนี้นะผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะบายเจอกันนะผม